สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแบมจาก Kaiju Kingdom และนี่คือรายการไคจูเต็มตู้ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผม sh Figuarts ตัวละครไคจูตัวสำคัญตัวหนึ่งจากซีรีส์อุลตร้าแมนนะฮะจริงๆ อันนี้เนี่ยก็เป็นงาน sh Figuarts ที่ออกมานานมากแล้วนะฮะ แล้วก็ ผมเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสซื้อเป็นเจ้าของนะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยเก็บสาย Figuarts ของอุลตร้าแมนสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บพวกสาย action figure เนี่ยผมจะเก็บพวก sh monsterarts ของ Godzilla ซะมากกว่านะฮะ แล้วพอดีว่าทาง Dream Toy เนี่ยเขาเอามาขายใหม่ในราคาที่ค่อนข้าง น่าจับจองนะครับผมผมก็เลยได้เจ้า Zetton sh Figuarts ตัวนี้มาเป็นเจ้าของนะฮะ เซ้ตต้อนนะครับผมก็เป็นไคจูตัวสำคัญตัวหนึ่งสำคัญยังไงนะครับผมใครที่ไม่เคยดูซีรีส์อุลตร้าแมนนะฮะก็เซ้ตต้อนเนี่ยเป็นตัวละครที่โผล่มาในตอนอวสานของซีรีส์อุลตร้าแมนต้นฉบับนะฮะก็เซ้ตต้อนก็เป็นสัตว์ประหลาดอาวุธชีวภาพของชาวดาวเอเลี่ยนเซ้ตต้อนนะฮะก็ชื่อง่ายๆอย่างนี้แหละฮะสัตว์ประหลาดชื่อเซ้ตต้อนของเอเลี่ยนจากดาวเซ้ตต้อนอีกทีนึง <laughs> ที่ส่งมาใช้บุกดาวโลกนะฮะแล้วก็ต่อสู้กับอุลตร้าแมนของเรานั่นเองนะฮะซึ่งไอตัวละครตัวเนี้ย เป็นตัวละครตัวแรกแล้วก็น่าจะตัวเดียวด้วยที่สังหารอุลตร้าแมนแล้วก็อุลตร้าแมนก็พ่ายแพ้ลงไปในตอนนั้นนะฮะซึ่ง spoil นะ <laughs> แต่ว่าเป็น spoil ที่แบบนานมากแบบห้าสิบกว่าปีแล้วแบบทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแบบอุลตร้าแมนแพ้กับเซ้ตต้อนนะฮะตอนนั้นแล้วก็ อ่าสิ้นชีพลงไปแล้วก็หน่วยวิทยาเนี่ยก็เป็นฝั่งของมนุษย์ที่สู้กลับโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งอุลตร้าแมนนะครับผมแล้วก็สามารถปราบเจ้าเซ้ตต้อนลงได้นะฮะตัวชิ้นงานจะเป็นยังไงก็มารอดูกันเลยนะฮะ อ่าอันนี้นะฮะผม Art Box ตัวด้านหน้าก็จะเป็นรูปเซ้ตต้อนจากในซีรีส์นะฮะ ก็จะมีทั้งด้านล่าง ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นตัวเซ้ตต้อนจากที่เป็นฟิกเกอร์นะครับคือกล่อง sh Figuarts ของลายอุลตร้าแมนลายไคจูเนี่ยเขาก็จะมีตัว artwork ของฟิกเกอร์อยู่ด้านข้างอย่างนี้อยู่แล้วนะผมพร้อมชื่อก็เวลาไปเรียงแบบกล่องแบบ บนชั้นนะฮะมันก็จะเป็นสวยๆเป็นรูปไคจูแต่ละตัวอ่านี่ผมมาเปรียบเทียบกับของกล่องเอเลี่ยนบอลตันที่ผมมีนะฮะก็ถ้าเกิดมาเรียงกันมันก็จะสวยอย่างนี้แหละฮะเนี่ย เป็นแบบ artwork ของไคจูหลายๆตัวนะครับผมกับตัวเอเลี่ยนนะฮะด้านหลังก็จะมีให้ดูว่ามี option part เสริมอะไรบ้างนะผมขยับท่าทางอะไรได้บ้าง ซึ่งอ่ะเราจะมาดูของจริงข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อ่า โอ้โห สดใสสวยงามนะครับ ตรงสีส้มของมันเนี่ยผมชอบมากๆเลย อ่า อันนี้ก็จะมีมือ part เสริมนะฮะ ที่ เป็นพลังที่ zetton ปล่อยกลับออกมาใส่อุลตร้าแมนในซีรีส์นะฮะ อืม นะ อ่า แล้วก็นี้ก็เป็นมือที่ใช้รับ นะครับผมรับพลังตอนที่อุลตร้าแมนปล่อยลำแสงสเปเซียมมานะผมแล้ว zetton ก็ใช้ท่าเนี้ยเออ ดูดซับพลังอุลตร้าแมนเข้ามาที่ตัวก่อนจะสะท้อนกลับไปนะฮะ นับว่าร้ายกาจมากๆนะผม sh Figuarts เพราะว่าเขาทำมือ part เนี้ย ไอ้ตรงจุดเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะทำออกมาให้มันลงล็อกกับลำแสงสเปเซียมของอุลตร้าแมนพอดีเลยนะฮะของตัว sh Figuarts อุลตร้าแมนนะก็คือเท่ากับว่าคุณต้องซื้อสองตัวคุณต้องซื้อตัวอุลตร้าแมนด้วยแล้วก็ซื้อ zetton ด้วยเพื่อที่จะ complete ไอจัดท่านี้นะฮะก็ <laughs> เสียเงินแบบ double นั่นเองนะฮะแต่ผมยังไม่มีอุลตร้าแมนนะเพราะฉะนั้น รอไปก่อนนะยังไม่ได้ เงินจากผมนะฮะบันได มาดูที่ตัวไคจูกันดีกว่านะฮะ อ่ะ ดึงพลาสติกออกก่อนนะครับ อ่าโอ้โหกลิ่นหอมจริงๆกลิ่นของเล่นใหม่ที่ไม่ได้แกะกล่องนะฮะมันหอมอย่างนี้นี่เองนะฮะนี่ก็ถือว่าปั้นออกมาได้ดีมากนะครับนี่ตรงแบบด้านหลังที่เป็นกระดองเหมือนกับเปลือกของด้วงนะฮะแล้วก็ที่เขาอะไรต่างๆนานาเนี่ย
หอมจริงๆ
ก็สามารถขยับได้นะฮะเออส่วนขาก็ขยับได้ อิสระเลยนะฮะ นี่ งอ หัวเข่างอได้นะผมตรงเท้าก็สามารถ ข้อเท้าหมุนได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตรงส่วนแขนนะครับจะจัดท่า มาแบบท่าประจำ zetton อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วส่วนมือ หมุนได้นะฮะมีข้อต่อมือก็สามารถถอดนะครับผมเพื่อเป็นท่า part เสริมที่เขามีแถมให้เราอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะ จัดให้ดู ส่วนหัวขยับได้ไหมเอ่ย ส่วนหัว เหมือนจะหมุนไม่ได้แต่ว่าเป็นขึ้นลงได้นะครับนี่เอาองศา ขึ้นลง อย่างนี้นะฮะ ส่วนเอวอ่าโอ้ <laughs> ลื่นลื่นข้อต่อมันลื่นดีนะฮะ อ่าเอวก็ขยับได้แบบนี้นะครับ หมุนได้ไม่สุดนะเออเหมือนกับตัวของบอลตันนะฮะ นะโอ้โห ฟินฮะฟินมากๆชอบชอบ ก็จบลงไปแล้วนะผมกับการรีวิวเจ้า sh figuarts Zetton นะฮะ เป็น Action Figure สัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่างานดีมากๆนะครับผมใครที่เป็นสายถ่ายรูปสายแบบ จัดท่าทางของเล่นแบบมาถ่ายรูปแบบ action แบบถ่ายสวยๆอะไรเนี่ยก็ ถือว่าคุ้มค่าเลยแหละฮะ ก็คราวหน้าจะเป็นรีวิวไคจูเต็มตู้สัตว์ประหลาดตัวไหนนะผมหรือว่าตัวละครตัวไหนจากซีรีส์โทคุซัตสึไคจูนะฮะก็มารอติดตามรับชมกันได้ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ไคจูเต็มตู้ครั้งหน้าครับ